กรมอนามัยเร่งคลีนส้วมโรงเรียนเน้นสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานเพื่อสุขอนามัยนักเรียนในวันอยู่บำรุงผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ส้วมโรงเรียนสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานเพื่อสุขอนามัยที่ดีโดยมีแพทย์หญิงอัชรานิธิอภิญญาสกุลอธิบดีกรมอนามัยผู้บริหารกรมอนามัยและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมงานจากนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กวัยเรียนเพราะถือเป็นกำลังสำคัญของประเทศโดยส่วนใหญ่เด็กกลุ่มนี้จะใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนมากกว่าที่บ้านกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนอกจากจะส่งเสริมสุขภาพให้เด็กไทยเติบโตสมวัยแล้วเน้นเรื่องส้วมในโรงเรียนให้นักเรียนมีพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ถูกต้องถูกสุขลักษณะและพัฒนาส้วมสาธารณะในโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน แฮช สะอาดเพียงพอปลอดภัยได้มาตรฐานซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่กระทรวงศึกษาธิการเห็นความสำคัญและมีนโยบายในการพัฒนาส้วมโรงเรียนพร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณผ่านโครงการสุขาดีมีความสุข การพัฒนาส้วมสาธารณะไทยให้ได้มาตรฐานแฮชตามเกณฑ์ของกรมอนามัยให้ส้วมมีความสะอาดความพอเพียงและความปลอดภัยเป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบันเพื่อป้องกันไม่ให้ส้วมเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคประชาชนใช้ส้วมอย่างปลอดภัยสำหรับส้วมสาธารณะในโรงเรียนที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้บูรณาการร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการทั้งการสนับสนุนองค์ความรู้การเสวนาทางวิชาการการอบรมให้ความรู้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำความสะอาดห้องส้วมและสร้างพฤติกรรมการใช้ส้วมที่ถูกต้องร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อยกระดับการพัฒนาส้วมสาธารณะในโรงเรียนให้ได้มาตรฐานและสุขอนามัยที่ดีค่ะ
คืออย่างนี้ฮะกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมอนามัยเนี่ย ได้ส่งเสริมและสนับสนุนเนี่ยโครงการส้วมสาธารณะโรงเรียนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะครับด้วยมาตรฐานส้วมสาธารณะไทย แฮช นะครับสามด้านนั่นคือสะอาด เพียงพอและปลอดภัยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ส้วมสาธารณะ เป็นแหล่งแพร่กระจายของเชื้อโรค เพื่อที่ คุณครูนักเรียนผู้ปกครองจะได้ใช้ส้วมที่สะอาดและปลอดภัยครับ
สำหรับเกณฑ์ประเมินของกรมอนามัยคือ แฮส เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลที่ใช้ได้ทุก setting นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนตลาดหรือวัดนะครับซึ่งก็ได้แก่สะอาดเพียงพอปลอดภัยของโรงเรียนเองมีโครงการสุขาดีมีความสุขนั้นก็ได้มีการอิงมาตรฐานของ แฮส เช่นเดียวกันครับซึ่งของเขามีมาตรฐานห้าด้านก็คือสะอาดสวยงามถูกสุขอนามัยแล้วก็ ซึ่งออกมาคล้ายๆกันนะครับถ้าเกิดว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีการใช้มาตรฐานของ แฮส หรือมาตรฐานของสุขาดีมีความสุขเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันก็คือมุ่งหวังให้เด็กมีสุขอนามัยที่ดีปลอดจากเชื้อโรคต่างๆนะครับแล้วก็สามารถใช้ห้องน้ำได้อย่างถูกสุขลักษณะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นการปูพื้นฐานให้เด็กนักเรียนในการ มีสุขอนามัยที่ดีครับตัวเลขที่ผ่านในมาตรฐาน แฮส ของโรงเรียนขนาดนี้มีประมาณหกสิบแปดโรงเรียน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็อยู่ในการพัฒนาเพื่อที่จะเข้าไปถึงจุดที่ว่าสะอาดเพียงพอและปลอดภัยต่อไปในอนาคต
ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับขณะนี้เราได้มีการประเมินโรงเรียนตามมาตรฐานที่เรากำหนดโดยอิงมาตรฐานของกรมอนามัยนะครับ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากว่าโรงเรียนนะครับขณะนี้เรามีการประเมินผ่าน เกณฑ์มาตรฐานของเราเนี่ย คงเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ากว่าโรงเรียนนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างการประเมินอยู่เรามีความเชื่อมั่นว่านโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรื่องสุขาดีมีความสุขเนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนไปแล้วก็แก้ปัญหาให้กับเด็กนักเรียนที่ที่มีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความสะดวกสบายก็จะมีความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยสะอาดครับ
ครับก็เชิญชวน นักเรียนประถมมัธยมนะครับช่วยกันรักษาความสะอาดเพราะว่าห้องน้ำโรงเรียนเป็นห้องน้ำสาธารณะเฉพาะที่ซึ่งอยากให้รบกวนทุกท่านคำนึงถึงผู้ใช้คนต่อไปด้วยนะครับก็รักษาความสะอาดเพื่อตัวเองและเพื่อส่วนรวมครับ
ก็ ฝากถึง น้องๆนะครับอย่างที่น้องกาโมบอกเนี่ยน้องๆนักเรียนนะครับไม่ว่าจะประถมหรือ หรือมัธยมเนี่ย ก็ต้องคำนึงถึงบุคคลที่มาใช้ห้องน้ำต่อจากเราด้วยแล้วก็ต้องฝากคณะคุณครู ของแต่ละโรงเรียนนะครับก็ช่วยกำชับดูแล ให้เด็กๆในโรงเรียนรักษาความสะอาดในการใช้ห้องน้ำด้วยครับ